สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดคลิปดาวน์โหลดเพลงใน Facebook กันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเข้าไปที่วิดีโอใน Facebook นะครับ หาเพลงหรือวิดีโอคลิปตลกที่เราต้องการดูนะครับ เราเอาเพลงนี้นะครับ กดไปที่มุมขวามือครับ สามจุดครับ กดที่คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วเราก็เข้า Google นะครับ เข้าไปที่เว็บดาวิดนะครับ กดไปที่อันแรกเลยครับ แตะไปที่ช่องว่างนะครับ เราก็วางลิงก์ที่เราดาวน์โหลดที่เราคัดลอกมานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มันโหลดไม่ได้ หาวิดีโอตัวใหม่นะครับ หาเพลงใหม่ครับ เอาเพลงนี้ก็ได้ครับ คัดลอกลิงก์เหมือนเดิมนะครับ วิดีโอนานเกินไปครับ สองนาทีครับ มันจะล่าช้าในการดาวน์โหลดนะครับ หาตัวอื่นครับ เป็นตัวนี้นะครับ คัดลอกลิงก์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปที่เว็บเดิมนะครับ เราก็วางดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาลิงก์ตัวใหม่นะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดครับ เอาเป็นลิงก์นี้ก็ได้ครับ คัดลอกเหมือนเดิมครับ ก็เข้าไปที่เว็บตัวเดิมนะครับ แล้วเราก็วาง กดที่ดาวน์โหลดครับ อ๋อ ที่แรกผมเข้าใจว่ามันไม่ให้ดาวน์โหลดนะครับ แต่ที่ไหนได้ผมอัดวิดีโออยู่ครับ ผมต้องหยุดวิดีโอของผมก่อน แล้วผมต้องกลับมาดาวน์โหลดใหม่เหมือนเดิมครับ แล้วมันก็จะได้ครับ ถ้าของใครเป็นแบบนี้ก็ลองทำดูนะครับ เผื่อจะได้ครับ เราก็เข้าไปที่วิดีโอของเรานะครับ ที่เราโหลดไว้ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพไว้ท้ายวิดีโอนะครับ ว่าขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายทำยังไงนะครับ